เดินรถทางในรถไฟฟ้า นี่น่าจะไปลงแถวสนามบินน้ำมามั้งครับก็ดูราคากันแล้วกัน ราคาโดยสารครับ ปลายทางสี่สิบห้าบาท ครับ เออแต่เขามีราคาผู้สูงอายุนะ นี่ผู้สูงอายุแค่ ยี่สิบสามบาทเดี๋ยวเราจะต้องลองใช้สิทธิ์ผู้สูงอายุดูหน่อยยี่สิบสามบาทจ้ะ ได้บัตรมาละเดี๋ยวจะขึ้นไป ศูนย์ราชการนนท์ ครับ สุดยอดครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่เดินทางโดยรถไฟ
ราชภัฏพระนคร Next station ราชภัฏพระนคร ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention.
ครับนี่ก็คือศาลากลางจังหวัดนนท์หลังเก่าครับ ตอนนี้ก็ ร้างอยู่ครับ แต่ก็ยังคงความขลังอยู่นะครับ ในอดีตครับ ครับมาถึงแล้วครับจุดนัดพบครับ River Shield ท่าน้ำนนท์ครับ ทุกครั้งทุกครั้งเราก็เจอกันที่นี่ครับที่ท่าน้ำนนท์เนี่ยแหละครับ เป็นจุดนัดพบของตะโกลายของพวกเราครับ วันนี้วันนี้เปลี่ยนคนให้เล่าแล้วเพราะผู้การวิทย์มีปัญหา เข้าเข้าเข้าโรงซ่อม เข้าเข้าโรงซ่อมผู้การวิทย์เข้าโรงซ่อมเลยให้เจ้าสัวจาก จากสมุยเป็นคนมอบกันแล้วกันขอบคุณมากนะครับ เจมสัน แต่แต่แต่ผู้การกูแม่งผู้การกูแม่งเป็นคน
ตลกแดก
เป็นเป็นตลกอ่ะ
ตลกแดก
ตลกแดกแต่ผู้การกูตลกแดกโอ้โหสุดยอด โอเคครับเออทำเป็นวิดีโอด้วยโอเค อ่าโอเคครับวันนี้ วันนี้อาจารย์เหลิมก็ได้ของฝากจากเอ่อโคราชเหมือนกันแต่มาจากสมุยนะ ไอ้คนให้มาจากสมุยเนี่ยคนให้เข้ามาสองคนเนี่ยมาจากสมุยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสวยสวยคนเนี่ยคนสวยมาจากสมุยนะจ๊ะโอเคโอเคโอเคอ่าโอเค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 เอ้พอละ
เราไปลงไลน์ส่งที่บ้าน
เออ เออ โอเคโอเคขอบ่คุณหลายขอบคุณหลายเอาวันนี้ครั้งที่สองของเดือนนี้นะณที่นี้ครับนี่วันนี้เรายังได้ของนะได้ของฝากจากโคราชด้วยนะเนี่ยเชียร์สมุยก็เอามาให้
หนึ งสอง
มาจากสมุยแต่ว่าของฝากจากโคราช
นี่ นี่นี่ ของฝากจากโคราชนี่ของของจากโคราชนะเนี่ยพวกเราเด็กโคราชกันทั้งนั้นนะเนี่ยมีอะไรมีไส้อั่วไหม
เด็กโคราชทำไมพูดภาษากลาง
โคราชไม่มีไส้อั่ว
เขาให้อะไรมึงเอาไปเถอะ โอเคเยี่ยมมากน้องเยี่ยม ลองเรื่องแม่ง
ทำตามสัญญา
เอาเดี๋ยวมึงพูดต่อมึงพูดต่อเร็ว
ไม่เมาไม่เมา
นะ
นุ่มนุ่มเรา
อ่า
นั่นแหละ
อ่า
เออ
นั่นแหละ เลยรู้จักกัน
อ่า
ในวันมาฆบูชา
โอ้โห
อ้าว
สาธุ
นะโมดีกว่า
สาธุ
ฉะนั้นวันมาฆบูชา
เออ
เออ
ทุกมาฆบูชาคุณต้องกราบไหว้
โอ้
เออ
ตายแล้วเอาเหมือนเหมือนได้ลองเลยไอ้ลองบอกว่าถ้ามีเมียจะกราบเช้ากราบเย็นเออ
เฮ้ย เฮ้ยมัน
เออเออ
คนละกาบคนละกาบ
ต้องมาครับ
เออเออไม่ไม่ต้องมาค้าแม่งทุกวัน
คนละเรื่อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออแม่ง
เอ้ยเดี๋ยวนี้ เริ่มต้นด้วย
เออเออลืมเออวันนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมพลแก้วพะเนา
โหใหญ่ไป
ความรักครั้งแรก
รองอธิการบดี
เฮ้ยว่าไป
ฝ่ายกิจการนักศึกษาของ
เฮ้ยฝ่ายฝ่ายไม่ใช่กิจการศึกษาฝ่ายทั่วไป
หมด เออฝ่ายทั่วไป
ไปทั่ว
มั่วไปเรื่อยมั่วไปเรื่อยเออมั่วไปเรื่อยอ่าโอเคจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ว่าเหตุใดถึงได้เจอกับ
ทหารอากาศ
ทหารอากาศ
เออ
ขาดขาดรักอยู่เหรอ
ไม่ขาดรักนี่ไม่ขาดรัก
ขาแรกขาลัก
อ่าครั้งแรกขาดรัก
เออ
อ่า
ไม่ได้เว้นเลยแหละ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เอาตอนนี้ไม่ขาดแล้วใช่ไหม
ขาแล้วนี่
อ่าโอเคเอางั้นเดี๋ยวเริ่มกิจกรรมได้เลย
เฮ้ย มึงรีบๆหน่อยเหี้ยคลิปคลิปมันสั้น
เป้งยกหนึ่ง สมัยก่อน
ถ้าไม่มี
เขา
นี่มัน
รปชเนี่ย
โหดนะเออ
ไม่ใช่
ถนนก็ไม่มีทางเดิน
อืม
ถูกถูกลองพูดถูก
ครั้งแรก
รปชสมัยก่อนนี่มันเป็นผู้
ผมก็จะไปทำงาน
มันโหดโหด
บุกเบิก เป็นผู้
ผมไปเล่น
มากเขา
บุกเบิก
ฟุตบอลเนี่ยทีม
อะ
จริงๆพวกเนี้ยคือเขาเป็นผู้
รปชบุรีรัมย์ เขาจะเอาผมเข้าเลยนะ
ริเริ่ม การสร้างทาง
ผมไปเพชรบุรีนะ
ผมไม่เอา
สมัยนั้นเพชรบุรีโอ้โหแดงอยู่อย่างหมา
อืม
เออเออ
เรามึงไปว่าเขาดิ
ว่า ไอ้ปิยะปิเยอะไอ้
<laughs>
เอ
อะไร
เออ
อ
มันวิ่งไปหาที่โครงการเลย
เออ
ไม่เป็นไร
เออไม่ไม่ต้องพูดเสียแล้วดีกว่าออกสื่อ
แล้วมีโครงการหนึ่งเราสร้างถนนตัดหมู่บ้าน เราขยายรั้วนะ
เออ
ให้มันได้มาตรฐานถนนนะ
เออ
มีบ้านหนึ่งไม่ยอม
อดีตรปช ก็ทำงานมาเยอะมาก
เราก็ไปคุยกันตอนเย็นแล้ว ผู้ใหญ่บ้านไปประชุมผู้ใหญ่บ้านมาเต็ม
โอ้โห โอ้โหสุดยอดมีเสียงเรือบือด้วยอ๋อ
บ้านมาคุย
เอ้า หนุกนั้น
ทั้งหมดอ่ะ
นะ
คือถนนเนี่ยสร้างความเจริญให้
เริ่มเริ่มจะเริ่มจะแบ่งกลุ่มคุยละ
ถ้าพ่อตายหนูแจ้งไปสิริราชเลย
ตอนนี้ต่างคนต่างคุยละ
เออจบ
อ่าเขาเนี่ยมากันห้าหกคนแบ่ง
ผมตรงไปตรงมา
เริ่มเริ่มแบ่งกลุ่มคุยละ
เรากับโลกเนี่ย เวอร์ชันนั่นแหละ
อ่าเพราะเพราะคุยกันเองไม่รู้เรื่องละ
อย่าง
เออแบ่งเริ่มแบ่งกันเริ่มเริ่มแยกกันคุยละ
คนเราอยากให้เขาคิดอะไรเรา
อ่าแบ่งกลุ่มคุยละ
ไม่เขาไม่เป็นภาระใคร
เออนั่นแหละไม่เป็นภาระใครที่ใช่เออเป็นแบ่งกลุ่มคุยแล้ว
เดี๋ยว
ต้องต้องขอบคุณสองสาวนี่นะที่มาจากสมุยเนี่ยนะวันนี้
ไม่ใช่ พวกเราเนี่ย ผมเอง ผมยังไม่มี
วาระพิเศษจริงๆนะที่ได้เจอกับสองสาวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สองสาวเนี่ยสองหนึ่งหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวจากสมุย
ไม่มีหมายเลขโทรศัพท์อะไรของพวกเราเลย อย่างทีเนี่ย เราเราบอกยังมีเพื่อนอยู่สมุยเงี้ย
โอเคเออเนี่ยมีเพื่อนจากสมุยเนี่ยเห็นไหมเออโอเค
เออ เพื่อนเพื่อนจะไปเที่ยวเงี้ย
อ่าแมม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 
ไม่
ลูกหลานจะไปเที่ยวเงี้ย
เพื่อนมันบอกว่าไงโทรไปเลย
เมื่อกี้จะมาร้านนี้
ตอนนั้นตอนนั้นรู้ว่าไปสมุยมันบอกมันอยู่โคราช
จะโทรหาใครวะโทรหา
ไม่ใช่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 
<laughs> กูบอกกูอยู่สมุยมันบอกมันอยู่โคราช
จะเมมอะไรล่ะ
อย่างลูกเราบอกพ่อผมจะไปเที่ยวสมุยบอกเออพ่อ
เออ
พ่อมีเพื่อน
เอออยู่สมุย
มี พ่อมีเพื่อนอยู่สมุยเว้ย
เออแล้วเพื่อนที่สมุยก็บอกว่าไงเพื่อนที่สมุยบอกว่า
เออ
ตอนนี้ไม่ว่าง
ตอนตอนนี้กูไม่อยู่กูไม่อยู่กรุงเทพ
เอออยู่กรุงเทพ พูดก็ได้
เพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนรุ่นพี่
เออ
เออ
รุ่นพี่แฟน
เออ
ตอนนี้เป็นเมียกูแล้ว
เอาเอาเลย
ไม่ใช่เพื่อนนะ
เอาเหรอ
แฟนกูเป็นเมียกูแล้วตอนนี้
เออ
นะ
เออ
เขาพานักศึกษา พยาบาลอากาศไปออกค่ายทุกปี
อ๋อ
อ๋อ
ตอนแรกกูอยากจะจีบนักศึกษามากกว่า
อ๋อ
นั่นนะ กูจะไปบอกเขา
เฮ้ยแล้วยังแก่นี้หลงกูได้ไงวะ
กูจะกูจะไปบอกเขา
อย่าไปหยุด
ลบลบเลย
คัด
แม่ง
พักก่อน
คัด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 กูจะไปบอกเขา
รีบลบกูนี่นะ
เออเออ
เออ
รีบลบด้วย
ให้มึงลบด้วยลบด้วย
เออ
อันนั้น
ไอ้กูลบแล้วกูลบแล้วตอนแรกมึงไม่ได้จีบเขาหรอกมึงจะจีบนักศึกษา
ยาว
เออ
เออกูลบแล้ว
ลบแล้ว
เริ่ม
คันแล้วเหรอเฮ้ยเอาเริ่ม
เอาเริ่ม
อ่ารอนะเรื่องอย่างนี้นะ
เริ่มเริ่ม
อ่า
เออต้องมีท่าเลยนะ
เออมีท่าด้วยอ่ะเชีย
อ่า
เดี๋ยวก็ได้
เยอะท่า
กว่ามึงจะเล่าแล้ว
ยังลำ
ท่าเยอะท่า
เทปแม่งหมดอีกสองนิ้วไอ้เหี้ย
ท่าท่าเยอะที่ผ่าน
ยังลำอยู่
ลำอยู่เยอะเลย
เอาเหตุผล
เอา เอาเร็ว
ได้เมียเพราะเพื่อน
อ๋อ
อ๋อได้มีพระเพื่อน
ไม่มีความสามารถจะหาเองหรอก
แล้ว
เอออ่า
เพื่อน
ความสามารถไม่มี
ว่าไปว่าไปว่าไป
ไม่มีเลย
อ่า
เพื่อน
เฮ้ย
อ่า
หามาให้
เออ
อ่า
เมียเพื่อนหามาให้
อ่า
เออ
เมียเพื่อน
อ่า
ใช่ไหม นี่แหละเหตุผล
เอาเหตุผล
เออ
ได้เพราะเพื่อน
เมียเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อเมียเพื่อน
แนะนำมันไม่สื่อไม่สื่อเพิ่งอ่ะ
ชัก ชัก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 ชวนกันมา
เออ
อ๋อประมาณว่าในสถาบันนั้นน่ะ เพื่อนมีเมียเป็นทหารอากาศ ถูกไหม
จาก
ไม่ไม่จะยังไงก็แล้วแต่เขาเขา
เฮ้ยมึงจะสรุปงั้นไม่ได้
แต่ก็รู้จักคนนั้น
ชักชวนกันมาให้รู้จัก
เออ
เออมันมันรู้ดีกูยังไม่เล่าเลยเนี่ย
กัน
เนิบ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 
ไม่เอา ไม่เอา
ไอ้หนู
ไม่เอา
ไม่ต่อเนื่อง
ไม่ได้เรื่องแล้วคนนี้
ไอ้หนูไม่เอาไม่ได้เรื่องเอออันนี้คนแรกใช่ไหม
แล้วพี่จะเล่าให้ฟัง
เออ
เรื่องจริง
เอ้ยไอ้โต๊ะโต๊ะฟังไว้นะโต๊ะนะเออโต๊ะฟังไว้นะ
เออ เออ
เรื่องจริง
ก็เนี่ย
เออ
พลตรีวิษณุปลอดภัยเล่าเรื่องว่าทำไมถึง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจอสาว
พระเออ
เกตนี่เขาเข้ากับน้อง
ผ่านได้ยังไง เพราะคุณยายบอกว่าต้อง
เข้ากับแม่ได้เข้ากับยายได้ใน
ต้องตำหมัก
ใน ในระดับสังคมซึ่งเรามองว่าเออเว้ยถ้า
เออ
ได้เว้ย
เรามีเมีย
เออ
เออ
ไม่มีปัญหาแน่
เออ
เออ
เพราะว่าเขาเข้าอย่างนี้ไม่มีคน
โอเค
อ่าเข้ายายเข้ายาย
จีบแล้ว
โอเคโอเคเข้าทางยาย
สุดท้ายสุดท้ายยายให้ตำหมาก
เออ
เออ
ลองดูดิ
เกตเกตยังไง
ปัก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 เลย
ป๊อปป๊อปโอ้โห
เฮ้ย
ซอยถี่มาก
ไปได้เลย
โอ้ตำแบบ
คนนนท์เนี่ยคนสวน
ซอยถี่มาก
อ่า
อ่า
ไม่สวนทุเรียนสวนหมากนี่
เออ
อ่าโอเค
ของเขาเขาต้อง
โอเค
ยายบอก
ยายยายว่าไง
รู้
ยายบอกเฮ้ยคนนี้แหละ
อ่าเยี่ยมเลยเว้ย
ไม่แต่งไม่ได้
ดูการ ดูการตำหมาก
เอ
อ๋อ
เป็นคนเอาจริงเอาจังเอาการเอางาน
นี่แหละ
เออ
ที่มาของ
แค่นั้น
ผู้การปืนกูต้องมาอยู่เมืองนนท์ต้องมาอยู่เมืองนนท์
แค่แค่นั้นแหละเป็นการตัดสินใจ
เออ
ต้องมาอยู่เมืองนนท์ก็เพราะ
เพราะอย่างนี้
ตำมาก
เออ
อ่าสุดยอด
เออพูดได้เลย
โอเค
เออ
ใช่ไหม
ใช
เฮ้ยกูกูอยากจะฟังจากสมุยมั่งอะสมุยจะมีโอกาสไหมเนี่ย
่
อ้าวคุณสมุยเนี่ย
เอาซะบวยนี่เขาไปรปช
เอาเราเราบชหรือปพมั้ง
เออ
พี่จำลองก็บอกว่า
ปพ
ปืนดัง
วันวันนี้ไม่มีอารัมภบทละมาถึงปั๊บก็ซัดเลย
เออ คอแต่ถามว่า
เริ่มมาตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่สมัยป สี่ นู่น โอ้ไอ้พวกนี่ฮะ
คอร์ดเนี่ย
ฮะ วันนี้วันนี้วันนี้มาไม่ต้องอารัมภบทเลยแม่งเริ่มตั้งแต่ป
บ้านอยู่เลยเราไปหน่อยนึง
สี่ เลย
คอร์ดนี่รู้จักตรงที่ว่า
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
เขาเรียนเขาเรียนสว
เอาเลย เอาเอาดูดิแม่งตั้งแต่เรียนสวกนู่น
ก แล้วเป็น นี่แบบเป็นปู่อ่ะ
มันนักเรียนทน
เอาเข้าไป อ่าเออเจอเจอไอ้รองจากนี่มันนักเรียน
อืมคนเรียนเรียนทน
ปเจ็ดปแปดไม่เคยยอมจบ
รุ่นรุ่นเดียวรุ่นพี่รุ่นน้องกันสวก เอาเข้าไปวันนี้แม่งผู้การกูนี่มามาแปลกเลยวันนี้
แล้วไปไป ไปเทคโนเนี่ยมันเรียนรุ่นหลัง
ฮะ วันนี้มาไม่ต้องอารัมภบทเลยลุยเลย
สุยเลย
ลุยเลยสวยเลยโอเค
นะปัดอ่ะ
ไอ้ไอ้ช้าน่ะมันมันยังสงสัยอยู่นะบอกเมื่อไหร่มึงจะมา ฮะ
อ๋อ
ฮะ
มึงมึงพร้อมเหรอ
เออมันพร้อมมันพร้อมมันมันมันพร้อม
เด็กชอบเที่ยวเลยมีในหอเนี่ยเห็นตั้งแต่ เย็นเออมีคนมาพาไปอะไรไปอะไรเงี้ย
วันนี้เพื่อนร่วมรุ่น เขาได้มาเจอกัน
เด็กเขาอยู่บัญชีเนี่ย
เขาก็เลย
น่าจะเป็นคนที่สะดุดตา
ได้โอกาส
เงียบเขาเงียบอ่ะเขาเงียบ
เสวนากัน
ก็ถือว่า
เขาไม่
พูดคุยกันในเรื่อง
อยู่ใน
ไม่ใช่เด็กสังคมอ่ะ
เก่าๆ
ในแรงที่คนเป็นคนสวยอ่ะ
ครับ ชีวิตของพวกเรา
หน้าตาดี
เออเป็นคนเรียบร้อย
มีอีกเยอะ
เรียบร้อย
เออ
ครับ
เรียบร้อย
ที่จะเอามาเล่าสู่กันฟัง
เออมันเตะตาแล้วลุงแล้วลุงเปิ้ลจะเหลืออะไรอ่ะ
แล้ว
อาจจะเหลืออะไรลุงเปิด
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ลง
ได้เหรอ
สิ่งหนึ่ง
เออ
ไม่ใช่ว่าเกต
ที่เหลืออยู่
เกตนี่เป็นคนแรกที่พาไปบ้าน
ว้า
ไอ้ยา
บ้าน
ว
ไปให้ยายยอมรับไปเฮ้ย
เลย
เออ
เอ
เออเออ
อ
พาไป
เออ
เออ
พาไปหลายคนเด็ก
เอาละเว้ยเฮ้ย
เออต้อง
เทคเทค
เอาเอาละ
ผ่านยายเว้ย
เทคนิคเนี่ย
เว้ยเฮ้ยเอาละเว้ย
อย่างนี้
เด็กเทคนิค
เฮ้ย
เออ
พาไปหลาย
เอา
เออ
คน
พาไปหลายคนด้วย
พาไปหลายคนสามสี่คนน่ะ
เลย
ยาย
แต่ยายยายยอมรับใคร
ยาย
เออยาย
ยายคนนี้เป็นไง
เอา
ไม่ถูกใจ
ยอมรับใคร
เออ
อ่าต้อง
ไม่
แต่มาถึงไอ้เกตมึงไม่แต่งไม่ได้นะ
ไม่เออ
เออ
เขาไปเขาทดสอบไงครับยายผมอ่ะพี่พี่จะเล่าให้ฟัง
เออ
เออ
ตำหมาก
โอ้ย
เออ
พวกคนโบราณ
เสียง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 ดังใช่ไหม
เออ ไม่ใช่
เหรอ
ดูวิธีการตำหมาก
ไอ้นั่นมันสากกระเบือไอ้เหี้ย
อ่า
มึงก็พูดไปเรื่อย
ไปหลายคน
เออ
เป็นดาวเป็นดรัมเมเยอร์ไปเลย
เออเออ
เออ
วิษณุก็พาไปเนาะก็โอ้เขาก็รู้จักพี่ปื๊ด
เออ เออ
พาซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป
เออ
คนนี้เป็นไงคนนี้เป็นไงน้องนุ่ง
เออ เออ
น้องก็ตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่โคราช
โอ้โหวันนี้วันนี้ทดสอบด้วยการตำหมาก
เออ
ทดสอบยายมาคุยยายยายยายผมเป็น
ทำทางผ่านแล้วดูทาง
จำลองมาบำรุง
เออ
ไปจังหวัด
เพื่อนร่วมรุ่น บ่ายรุ่นแรกของวทอ
ก่อนในซอยเล็กๆควาย
ปีหนึ่งสี่ใช่ไหม
ช้างอะไรอย่างเงี้ย
พศ
ไอ้พวกไอ้พวกเฮียนี่แม่งไม่รู้ว่าความจะเรามาสร้างความเจริญให้เขาไม่รู้
บ่ายรุ่นแรกในปีหนึ่งสี่ใช่ไหม
เออ
ปีหนึ่งสี่ใช่ไหมบ่ายรุ่นแรกเนี่ย
รู้ไงเขาไม่เข้าใจ
เฮ้ยแต่
ปีหนึ่งสี่
แต่ต้องยอมรับนะนะ
ใช่
อย่างนี้นะว่า
เนี่ยเนี่ยคือบ่ายบ่ายรุ่นแรกของวทอนะ
รุ่นนั้นนี่รปชเขา pioneer ของเทคนิคจริงนะ
ไม่ไม่
มันช่างไหนก่อน
ถ้าจะพูดจริง
ฮะ
ดังมาก
ไปดูช่างไหนก่อน
รปช
ไม่หมายถึงว่า
ต้องให้ใบใบประกาศ
รุ่นน้องมาจากโคราช
รอบบ่ายรุ่นแรกของ
เออ
เจ็ดแปดคนจากโคราชนะ
เทคนิคโคราชเราอะ
เพราะเขาไม่รู้หรอก
เออ
รับโอ้
นี่คือวิธีการทำงาน
ก็
เออ
ไก่ร้องเลยแหละกับเราด้วยแหละที่เข้ารุ่นแรกรุ่น
เพราะว่า
ดังมากดังมาก
แรกสิ รุ่นแรกบ่ายรุ่นแรกเลย
นี่ รุ่นลุย
มีไอ้ไอ้
พูดพูดง่ายๆว่า
มีไอ้ไพบูลย์พิษ
ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ยิง
วทอเนี่ยนะดังได้เพราะ
ไม่ใช่ ไพบูลย์คลาเออไพบูลย์คลาด้วยใช่
มีหน่วยงานรปชรองรับงานให้
กลับกันมึงว่าไงนะ
ลูกเคยไปสมุยพี่เคยไปสมุย
ผมอยู่นคร
อ๋อ คุณนครก็ก็สวยคม
เฮ้ย คน
เอ
แต่
ไม่ใช่
คนสมุย
อ
เพราะว่า
สวยไหม
เขามาเป็นครูที่นคร
นี่แต่เขาเป็นเด็กสมุยใช่ไหม
อ๋อ
เขาเป็นเด็กสมุย
อ๋อ
เออ
โอเคเยี่ยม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 
ชื่ออะไรเผื่อรู้จัก
เอ้าตายแล้วเว้ยจะเอาชื่อเว้ยเออเอาจะเอาชื่อเว้ย
คือคือไม่คือไม่ใช่
เพราะว่ารุ่นนี้อย่างน้อยก็เป็นรุ่นที่รู้
เออใช่ใช่
ไม่ไม่
ใช่ใช่
เขาเป็นเด็กที่สวยมาก
เอ
โอ้โห
รุ่นเรานี่แหละรุ่นเรานี่
อ
เด็กสมุยสวยทุกคน
คนสมุยสวยอยู่แล้ว
สวยดิ
เออสวยทุกคนโอ้เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ
เขา
ว่าเชื่อว่ะ
เฮ้ยเกรงใจคนพะเนามั่งเว้ย
ร้อย
เออเอา
ร้อยโท
พะเนาขี้เหร่ทุกคน
ร้อยโท
ตอนนั้นเราโทรเท่
ร้อยโทเขาเออ
ไอ้ Full Moon Party เนี่ยกูเคยไปนะเฮ้ย
ไป
เออโอ้มั่งนุกนะ
ไปได้ไป
ไปขายของไปขายเหล้าขายเบียร์เดี๋ยวเขา
เออนี่ไงสมัยนั้นนะ Full Moon Party
ออกไป เถอะเด็กเด็กเกะกะเด็ก
Full Moon
เฮ้ยเฮ้ย
เด็กเด็ก
Party Full Moon Party
ไม่แล้วก็เห็นมึงแล้วมันไม่ไล่ออกมาเลยเหรอไปยุ่งรายงานเขา
ฮะเฮ้ยมัน มันมันว่าไงบอกลุงลุงมามาตามหาลูกเหรอ บอกกู
เหี้ย
กูก็อายอายดิไม่รู้จะเดินยังไงบอกลุงลุงจะมาตามหาลูกเลยว่ะ
เออ
โอ้ยกูก็เอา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 กัน
ครับครับครับ
กลับกลับกลับก็ได้วะ
คนนี้เขามีประสบการณ์เยี่ยงนี้เยอะ
โอ้โหสารพัดเลยไพ่
อ่าแบบแบบอะไรล่ะ
เป็น episode เลย
แบบแบบเป็นประเภท ไปรู้ไอ้ไอ้สิ่งที่ไม่ควรรู้ไอ้เยอะ
เออ
เออ
อะไรวะอะไรวะรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้
สมัยนั้นอยู่โคราชโฮเทลนะ
ไม่มันเป็นเด็กลึกลับ top secret
โอ้ย
พ่อ
top secret
พ่อ พ่อกีอาไว้
สติงกับภาษาอังกฤษ
โอ้โหแม่งวิชาวิ่งเห็นวิชาปราบเซียน
ชิบหายว่ะ อายเพื่อนเนาะ
ก้มหน้าดิ
บังบังหน่อยบังบัง
ก้มหน้าไม่ไม่อยากให้เพื่อนเห็น
เออ
เออ
มา
เออ
ยืนข้างๆไอ้ปื๊ด
เออ
เดี๋ยวเขาเรียกผมไอ้ปื๊ดนะ
เออ
ไอ้ปื๊ดมึงยังไม่จบอีกนี่ โอ้ย
กู
บอกมึงไปคุมไกลๆไป
มึงมึงมึงเป็นไง
แต่กูก็จบเพราะมันนะ
อ๋อก็ใช่ใช่
อ่ะอย่าไปว่าเพื่อนนะ
เออ
เออ
ใช่เขาเขาเขาเรียนเกษตรไม่ใช่นี้เด็กจังหวัด่
ไม มานี่เรียน
เอออุดมอ่ะ
ไม่ใช่เรียน
เอาจังกลเหรออ๋อ
คน
จบมา
อ๋อไอ้อุกฤษอุกฤษเรียนเกษตรใช่
ไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวมึงจะไป
เขาปิดหมดเลย
เอาเหรอ
เออ
อ่า
มึงไม่ได้เข้าไปหานักศึกษาเลย
เออเจอตัวเขาตัวเขาคนเดียว
เออ
นั่นเห็นไหมกูว่าแล้วเพราะเองจะไปจีบนักศึกษา
นี่แหละ
มัน
เขา
ไม่ใช่
ต้องมีแต่
นี่แหละ
เรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไร
ฉันด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาจะให้เจอ
ไม่ใช่
เออ
นี่คือดวงและบุญกุศลที่
เจอเขาคนเดียวเลยเจอเขาคนเดียวเลย
เจอกันใช่ไหม
เฮ้ยวันนี้ไอ้เบิร์ดสายมูอ่ะ
อ่ะอ่ะเอามันมันมันรู้เรื่องนะมัน
เฮ้ย มันมันไม่ มันมันไม่ใช่เรื่องเรื่องที่ที่จะมาต้องกำหนดเหมือน
เออสายมูนะอ่า อ่ะพรหมลิขิตบันดาลชักพา
เหมือนนิยายนะ เออใช่
เรียกจริงหรือ
อืม
เออ
ลงไปจะเจอกันเนี่ย
อ่ามัน
ใช่
มันต้องมาอย่างนี้นะ
อ่ะ
มันต้องอย่างนี้
เราเจอกันเจอกันในห้องเป็นไง
ว้าไปเจอห้อง
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกเจอเจอครั้งแรกเลยเจอครั้งแรก
ไปเจอที่บ้านเพื่อน
อ๋อห้องบ้านเพื่อนไม่ใช่ในห้องเหรอ
เจอที่บ้านเพื่อนกูไปอาจารย์ดิ
ทุกทุก
เอาเหรอเออ
ทุกอย่างมันต้องมีการ
เฮ้ยทำไมได้บ้ามึงจะไปเอาห้องไหน
เดี๋ยวกูมีกูมีพยานนะอาจารย์ดิไปกับอาจารย์ด้วย
อ่ะ เอาไปกับอาจารย์
เออ
อาจารย์ดิดด้วย
ด้วยกูต้องเอาผู้ใหญ่ไปด้วย
จันจันดิตเกียรติช้างภูเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่เกกระพูนี่
เกธนะสารพิพิธพี่ชายไอ้รูน
เออไป
จรูน
ยัง
พี่ลองรู้พี่ลองก็จำได้
โอ้รู้จักหมดอะพวกเราอะ <laughs> พวกเรารู้จักหมดอะโอเค
รุ่นเรา เด็ดดิ
นั่นแหละไป
โอเคโอเค
ตเกียรติช้างภู
กับเจ้านาย
เออไปกับเจ้านายด้วยเจ้านายพาไป
ไม่ใช่ไปคนเดียวนะ
เจ้านายเชียร์ชิบหายเลย
ยังไม่เชียร์
อ๋อเรายังไม่ใช่อีก
เชียร์เลยนายเขาเป็นประธานนั่ง
นั่งเฉยเลย
เป็นผู้ใหญ่ไง
นั่งยิ้มเฉยๆได้
เออเราเป็นเด็ก เราต้องทำตัว
อ๋
เออ
เรียบร้อย ล็อกแรกไม่ได้
อ
เข้าตาดิเข้าตา
อ่า
เออเขาก็เออโอเค
ก็แต่
เอ้
ก็ก็โดยสรุปแล้วก็คือจำลองมาบำรุงกูถ่ายอยู่
ย เอ้ยมึงถ่ายด้วยทำ
จำลองมาบำรุงเนี่ยคิดการไกลมากเพราะมันสูงมันต้องหาคนที่
เราต้องคิดอนาคตไง
สมดุลกัน
ไม่ใช่เว้ย
สมดุลกันไม่ได้ไง
ไอ้เรามาคิดเรื่องชาติพันธุ์
เออ
เอาเหรอ
โคราชผสมกับทางใต้เออให้
ว่าจะ
อ๋อ
มันสูงขึ้นหน่อย
อ๋อเฮ้ย
เออ
ใช่เพื่อน
แต่งานลูกมัน
เพื่อน
สองคนกูไปหมดนะที่สมุยก็ไป
เราเราก็อยากเห็นหลานนะ
ที่กรุงเทพก็ก็ไป
น้องสวย
ไป
อ่าก็ไปใช่
ไอ้นี่คม
ไปงานนั้นรู้สึกว่าคุณอะไรสีขวัญอะสีขวัญอะ
ครับ
ลูกลูก
วิชัยศรีขวัญใช่ไหมที่เป็นประธานอะ
ไม่
เก่งแต่ไม่สวยนี่
อ่าใช่เป็นปลัดมหาดไทยเขาเป็น
ไม่ใช่
อ๋อ
ประธานอ่า ตอนนั้นกูไป
แล้ว
อ๋อความ
แล้วสมุยเนี่ย
อ่า อ่า
อธิบดีปลัด
เออแม่ง
อธิบดีไม่รู้กี่คนผู้ว่า
ใหญ่ๆทั้งนั้นเอาไปแม่งเหมาเหมาเกาะจัดกันอ่ะ
ใช่
เจอแค่นั้นนะ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาส่งลูกเรียนกรุงเทพหมด
อืม
อืมเฮ้ยคน
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
คนภาคใต้เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆผมผมชื่นชมเขาจริง
เขาเรียน
โดยเฉพาะสมุยเนี่ยส่งลูกเรียน
พอ
เขา
กรุงเทพหมด
จบมศสาม
ส่งลูกเรียนหมด
ครับ
จริงๆแล้วก็อยากจะรู้ว่า
ทีนี้เราก็อยากเจอทะเล
เจอกันที่ไหน
เจอที่ศูนย์ปลา
มึงจะเสือกตลอดเลย
ชุด
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูก็มีคำถามมานะ
เจอที่ศูนย์ปราณบุรี
เออ
จบแล้ว เข้ารปชเลยเหรอ
ค่ะพอทุจบเอ่อปวส
ยัง
ตอนนี้
เออ
เขาก็บอกให้ไปฝึกงาน
เออ
ก็บอกกันพอดีมีพี่มีพี่พี่ชายก็ทำงานอยู่ที่ในกรมก็บอกเออมีศูนย์ปานมี
เออ
โอ
เรา
้
เราคนต่างจังหวัดได้ไป
เอาแม่งเลย
เอาไม่
เอาไม่เลยเออ
เออ
แต่ก็ไปเป็นราชการเป็นลูกจ้างชั่วคราวก่อน
อ๋อ
จะมาสอบบรรจุอะไร
คิดถูก
อ๋อไปเจอกันที่ปราณบุรี
เออ
อ่า
ก็หลังจากออกจากแอร์อเมริกาแล้ว
ใช่ แต่แต่ แต่แต่น้องอ่ะ
รปชแล้ว
แต่น้องอ่ะมองดูแล้วว่า
มึงไปเจอกันที่ ปภใช่ไหม
ราชการเนี่ยคือคือ
ค่ะมัน
คือความมั่นคง
สมัยก่อนต้อง
เฮ้ยก็ทุกคนก็คิดอย่างนั้นแหละเว้ยพวกเราอ่ะ
ต้องทำงานราชการนะเมื่อก่อน
เดี๋ยวนี้ก็ยังมั่นคงอยู่
เออใช่
เอ้ยเราต้องคิดอย่าง
ใช่ใช่
ก็ตอนนี้มึงแดกเงินเดือนฟรีๆมากี่ปีแล้ว
นั้น อ้าวก็มึง
เอ๊ะเดี๋ยว
มึงด่ากูเหรอ
กูด่าสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวโดน
สิบหก
โดน
<laughs> ชีพวก
โดนเขายึดอ่ะโดนเขายึดอ่ะ
ดูดูตอนโควิดนะ
คิดถูก
ใคร
วันนี้ขออนุญาตชนแก้วกับเพื่อนสนิทอีกครั้งหนึ่งในฐานะที่เล่าเรื่องในอดีตสุด
รับ
ไม่ไม่ใช่ครับบางเรื่องก็เล่าได้
ยอด ครับ อ่าก็ก็เล่าเท่าที่เราได้โอเคครับเนี่ยวันนี้มีสองท่านมาจากสมุยเนี่ย
บางเรื่อง บางเรื่อง เพื่อน เพื่อนจะเชื่อเพื่อนจะเชื่อหรือ
โอ้ทำให้เพื่อนเรามีความสุขมากเลย
เพื่อนจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่อง
นะ พลตรีวิษณุปลอดภัยครับวันนี้เล่าเรื่องเก่า
ผมจะบอกให้นะ
มีความสุขมากครับพี่น้องครับ
ไม่รู้ไม่รู้ใครโกรธ
พวกเราอย่าลืมนะครับมีเวลามาเจอกันเด้อ มาเจอกันเด้อนะใครที่ยังไม่ได้มาเจอรีบรีบมาเจอซะ
ไม่รู้นะใครจะไม่ชอบ โปรดเกียรติ บิ๊กจิ๋ว
นะ โอเคนะโอเคนะเดี๋ยวเจอกันนะงวดหน้า
แต่ผมจะถือว่า ท่านคนหนึ่ง
เล็กจิ๋วก็โอเคแล้วตอนนั้น
ที่
เหตุ
อ่า
ที่
เปิด
ทุกวันมาฆะมึงต้องกราบไหว้
รู้จักกัน
นี่เดือนที่แล้วเนี่ย กูก็ต้องกราบรอบโบสถ์สามรอบมา
เอ
อ่า
ค้าเต็ม
อ่า
อ
ดวงจันทร์เต็ม
อ่า
full moon
เออ
อ๋อ full moon party อีก
ปาร์ตี้กับ full moon เนี่ย
เออ
มาค่าที่แล้วที่จันทร์
ใช่สว่างสวัย
มาก
อ๋อ
สวยอย่างเงี้ย
โอเค
เออ
กูยังจำได้ตลอด
อ่าจำอ๋อจำได้ตลอด
เออถึง
เฮ้ยแล้วไอ้ตอนมึงจำมาคะเขาอยู่กับมึงป่ะ
ก็อยู่
ก็
อยู่อยู่อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย
กูว่าเขาไม่สนใจมึง
เฮ้ย
ไอ้อยู่อยู่
อ่าต่อไปดิ จบแล้วยังเอาก็มึงต้องกราบไหว้ทุกวันวาบาหา เพื่อระลึกถึงเขา
ที่มาที่มาของความรัก
เออ
ที่มาความรักเห็นไหมเนี่ยผู้การกูแม่ง
ความรักไม่เข้าใครออกใคร
จับประเด็นได้หมดผู้การกูจับประเด็นได้หมดใช่
เออ
ที่มาของความรัก
เยี่ยม อ่าโอเคหนุกที่ผายเลยวันนี้
เฮ้ย ไอ้ไอ้ปืนมันจำได้หมดเรื่อง
เรื่องจังไร
นอกจากของมึงไอ้ที่
จบมาด้วยอบรมมาใหม่ๆด้วย
ใส่น้ำไหล
อบรมจิตวิทยามาใหม่
เออ
นี่เฮ้ยถ้าถ้าปจวมึงต้องนี่เลย
พูดในหลักการ
ถ้าถ้าปจวมึงต้องนี่เลย
พูดในหลักการ
นี่ปจวเลยของแท้
พูดในข้อเท็จจริง
เออ
ทีนี้เขาบอกน้องมีอะไรไปหาพี่เลยนะ
เอ
นะ
ตรงหน้าสองวันนี้
อเขาเรียกมึงน้องเลยเหรอ เหรอ
เออไปพอกูไปมึงไม่อยู่
เขาเรียกน้องเลยเหรอ
นี่นี่นี่แหละคือคำพูดของพวกผู้มี
อีกไอ้เหี้ย
เออ
อิทธิพล
เออใช่
เนี่ยมีอะไรบอกพี่นะมีอะไร
เอ
บอกพี่
ไปหาพี่นะ
อ
เลยปั๊มน้ำมันปตท
เออ
สร้าง
เออโอเคเยี่ยมมากโอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่ธรรมดานะพี่รองเราอ่ะ
เนี่ย เอาพี่ลองเราไม่ธรรมดาดิไม่ธรรมดาที่ไหนพี่ลองอ่ะ
เฮ้ย
นะลองแปลว่าอะไร
รอปช ไม่มี
นึกนึกว่าจะต่อด้วยหลวงพวกชั่ว
หมดธรรมดาทุกคนแหละไม่มี
อย่าไปว่ารวมพวกชั่ว
โอ้ไม่ได
เฮ้ย้ ภรรยาก็บอกรวมพวก
ช่าง
อ่า
มันประมาณ
ช่าง
เขาบอกรวมพวกช่าง
ตอน
ที่
เออ
ช่างดีๆด้วย
ที่เจออย่างนี้
ช่างดีๆด้วยช่างดีๆด้วยใช่ช่างเทคนิคด้วย
แสดงมีประสบ
เทคนิค
เทคนิคตะโกไลอีกต่างหาก
ถ้า ถ้าถ้าอย่างนี้เรารู้เพื่อน
เอ
แม้ทั้งตำรวจอะรู้สึกตอนนั้นจะดัง
อ
มีประสบการณ์
อยู่เพื่อน
ว่าเพื่อนว่าไง
เออ
อ่าสรุปว่าวันมาฆะ
เออ
อ๋อมันต้องกล่าวว่าทุกวัน
ต้องต้อง อันนี้เป็นพันธสัญญา
อ่าโอเค
เออ
วันมาฆบูชาขอนะ
อ่า
เอ
อ่าก่อน
เอ
อ
อ
สาธุไว้เออ
เฮ้ยไปถึงขนาดนั้น
อ่ามึงเล่าต่อไปเดี๋ยวหลังจากมาคะแล้วกราบไหว้แล้วแล้วก็นักศึกษาที่เขาพากันมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เออเออ
แล้วยังไงถึงได้ติดต่อกับเขาได้
เออ
ไม่เจอ
อ่า
เพราะพี่ลง
อะไร
ไป
เฮ้ยไม่ใช่เขา
พยาน
ขาใหญ่
รู้จักเออ
เป็นพยาน
เขารู้จักคนเดียว
เป็นพยาน
เอาว้าวเอากูยอม
อ่าอ่ามึงต้องไปเป็นพยานนะ
ถ้าพี่ลงบอกว่าเกต มาเพื่อพี่หน่อย
อ่าอ่างวดหน้าเนี่ยงวดหน้าจะเจอกัน
เออ
เมื่อเช้านี่นะ
ทั้งครอบครัวเนี่ย
อืมอืม
อ่าอ่าอ่าท่านท่านดำรงต้องไปเป็นพยานศาลนะ
ไม่เมื่อเช้าพี่ก็ชวน
ไปไปยืนยันว่า
เออ
อ่าท่านปื๊ดเนี่ย
มาเพื่อจริง
ท่านปื๊ดเนี่ยมาหาเพื่อนจริงนะ
เออ
อ่าจะได้เจอกัน
มามารู้จักกัน
จะได้เจอกันโอเค
เออ เออ
พูดดีๆนะ
จะได้มายุรู้จักกันอีกรอบหนึ่ง
พูดพูดกันนิ่มนวลนะ
อ่าโอเค
เออ
แบบ
เออ
มาเที่ยวสมุย
อ่า
อ่าโอเค
พี่ลุงก็มา
รู้จักไว้ก่อน
อ่าโอ
เออ
พี่ลุงก็มา
โอเค อ่าสรุปแล้วงวดหน้าเนี่ย
ปรากฏว่า
ต้องต้องหาพยาน
น้องแกพูดอะไร
หาหาพยานบุคคล
ไม่มา
ไปจัดการ
ไม่มาไม่มาค่ะ
ผมผมบอกท้ายว่าพี่ลงก็มา
เออแต่พี่ลงก็มา
ไม่มา
เขาต้องอนุญาตให้มาใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
โอเค
แฟนผมเขา เขาเป็นเหมือนเหมือนคนที่ไม่ค่อยจะไม่รู้เดี๋ยวนี้นะ แต่ว่านิสัยเขาไม่ไม่ เพราะผมเอง
แล้วรุ่นเดียวกันเองหรือเปล่า
ก็ก็ก็
รุ่นหลังสิเอ
ก็น้อง
รุ่นหลังนิดห้น่อย
ยรุ่นหลังสิ
เขาเลขาหรือบัญชี
เขาเขา
เราจำปีอ่ะ
เลขาหรือบัญชี
บัญชี
กูบัญชี
เขา
พ่อไอ้เกมเรียนเลขา
เขา เขาเรียนเลขา
เออนั่นสิเลขาไง
เขาเรียนเลขาแต่ว่า
เออ เรามีเด็กเลขาเยอะ
เรารุ่นพี่เขาเยอะเออ
เออเลขาเรามีเยอะเด็กเราอะ
แต่ว่า
episode ต่อไปเจอกันที่สมุย
เออใช่ไหม
หลังจากที่เจอกันที่ห้องประชุม
พากันเล่าพากันเล่า
แล้วก็มองหน้าเฉยๆมองหน้าเฉยๆยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เองต้องไป ถามเจ้าตัว
เออ
อ่าคราวต่อไปไปเจอที่สมุยเด้อ
เขาว่าเล่า
เออ
อ่าพี่น้องไปเจอที่สมุยนะ
อย่าเพิ่งเล่าดีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ่าอ่าอ้าวอ้าว
จะได้ไม่เจอกันไม่ใช่ตรงกัน
เอออย่างนั้นจะไปเจอกันที่สมุยกันละกันเพราะว่าตอนนี้
พาไปต่อกันที่สมุย
เออไปคราวหน้าเจอกันที่สมุยนะครับเพราะเรื่องของอาจารย์เฉลิมพลเนี่ยยาวสามวาสี่ศอก ห้าสิบหกเมตร
อีกหลายพันกิโลอ่ะ
พันพันกว่ากิโลอ่ะกว่าจะได้เจอกัน
ไม่ ไม่ใช่ง่ายๆนะจะมาได้
โอเค แปลว่าวันนี้ยังไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ได้
ยัง
ยัง
ได้สัญ
กูยังไม่รู้เลย
สัญญาบัตรทหารอากาศหญิงเนี่ยแต่ว่าชอบกันแล้วตอนนี้ชอบกันแล้วมองแล้ว
กูก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อ่า เอาเริ่มเริ่มเริ่ม
นะ
เออ
เริ่มรู้จักกันแล้วมองหน้าแล้วไง
เริ่มมองกันแล้วเออ
อ๋อ
แทนที่เขาจะเจอให้ให้นักศึกษามาเจอไงเขาเอาอาจารย์มาเจอเลย อาจารย์มาเจอเลย อาจารย์
เฮ้ย
อี พีสอง
เผชิญหน้าเลย
อี พี สอง
เอาเพจ
ปิด
face to face เลย อี พี สอง face to face นะ
เฮ้ยสรุปแล้ว อี พี หนึ่งเนี่ยแค่พ่อไก่แจ้เหรอ
แค่เนี้ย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 จบแค่เนี้ยแค่พ่อแค่เจอหน้าเฉย
ใครบอกวะ
เอ้ย
แค่พ่อไก่แจ้
เอ้ย
ๆเออ
กว่าจะถึงเวลานั้น
โอ้โหแม่งเรื่องยาวชีพหาย
พวกพวกมึงแก่กันหมดแล้ว
แกกลัวกลัวกูจะฟังไม่ไหวแล้วกูแก่
เฮ้ยแล้วจบเรื่องไอ้เหลิมนี่คุณจะมาไหววะ
ก็นั่นน่ะสิงวดหน้ามึงจะไหวมั้ยเนี่ย
ไหวไหวถ้าอยู่กันอย่างนี้ไหวแน่นอน
เอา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 งวดหน้าเจอกันที่สมุยเด้อ
พี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันต่อที่สมุย
ลองพี่ลองจำไว้นะ แล้วเดี๋ยวอี
เจอกันสมุยค่ะ
พี
โอเคโอเค
เออ อี พี
วันนี้ มานัดพบกันอีกครั้งหนึ่งที่ท่าน้ำนนท์ กลุ่มตะโกลาย เจอกันอีกรอบครับ ที่น้ำนนท์ครับ แต่ตรงลมตกครับสวยงาม ครับ วันนี้ก็อีกวาระหนึ่ง ของตะโกราย ได้มาเจอกัน ได้เจอเพื่อนจากสมุย ครับชุดเดิม ขาดท่านผู้การวิทย์ไปคนหนึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเจอกัน อีกรอบหนึ่งวันนี้ ผู้การผู้การปื๊ดก็ยังยังมีเรื่องสนุกมาพูดคุยกับพวกเราเหมือนเดิมครับพลตรีวิษณุปลอดภัยครับ สุดยอดครับพวกเรามีความสุขมากครับ
อย่างเราเนี่ย
เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวก็ไปโอเค มามานั่งรถไอ้ไปอู่บางเขนคนขับบอกว่าหลับไปเลยเดี๋ยวถึงอู่นี้ปลุกเองใช่ไหม เยี่ยมมากโอเควันนี้มาเมืองนนท์ ได้ได้คนขับใจดีบอกหลับไปเลยไปถึงอู่เดี๋ยวปลุกให้ใช่ไหมอ่าโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากหลับสบายใจเลยโอเคสุดยอดมาก เออโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก